แน่แน่
โอ้ยจะคืออหยังพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมึงดูฮะ
สบายดีวันสงกรานต์เด้
สบายดีพี่น้อง
อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาว
อ้าว
เตรียม
เตรียมเอ้ยเรียกเบิ่งกล้องแน่
เตรียมเอ้ย
ฮะ
หำ เอาเตรียม
ฮะ
เอามัน
ไผนะฮะ
เอาเรียกมึงสนาแม่นี่บ่
เออ โอ้ยมาอุลุยอุลุยอยู่เนาะ <laughs> เออ
เอ้ยนี่สิ
เน่มาหยอกอันนี้เน่ ตีตีตี เออ ยักคือผู้ใด เออเล่นน้ำลาย
อ่ะคือคือ
เออ
หัวเอง คือ
อ่า ปืนเก็บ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 
อะตึบยืบอะตึบยืบ
ข้าวเกลือกับปลาหมักนัด
อยากลูกยืน นอนเราจะให้เอาลูกปวดหัว
อืม
ฮะนิ่ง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 
ดาวเพิ่นสิไปบักซองพี่น้องเลยไปซื้อ หมูกระทะ
อันนี้ อันนี้
ซื้ออุปกรณ์มาทำหมูกระทะกินอยู่เถียงนาพี่น้อง ฉลองวันสงกรานต์ คุณยายจัดให้ขอบคุณคุณยายหลายๆเดี๋ยวเราไปเบิ่งตลาดว่า มื้อนี้ของสิมีขายบ่อย่างเขาเจ้าปิดตลาดบ่ได้ว่าสิมีของขายอยู่บ่ไปเบิ่งเผื่อว่ามีบ่จัก ไปเบิดสองตลาดคัน
เนี่ยบืนออกบืนลง
ไผเปิดห้างช่วงนี้ก็สิได้ขายอยู่
เข้าบุนี้ดอกต้องเปิดอยู่แล้วก็ต้องเปลี่ยนกันหยุด
เปลี่ยนกันหยุด
ช่วงนี้มันได้เงิน
คนไปเลาะตลาดเฮ็ดนั่นซื้อนั่นซื้อนี่มาเฮ็ดกินเนาะ
ชนชนชน ชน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 
เออ อ่ะ
ชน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 
เออดีใจเอ้ยทางเด้ ทางขนาดเด้
เงินผักเงินแน่ ชน
ต่อตลาดวันสงกรานต์เนาะยังหลายคือเก่า คนก็ยังเต็มคือเก่ากันเนาะ คนหลายกว่า บ่แม่นวันสงกรานต์อีก
จักเราจะเป็นจักเราจะเห็นได้เอาบ่ร้อย แล้วบอกอยู่แม่นายใบพันบาทเด้อของเฮา
กุ้งโลน่ะได้บ่
โลนึง150,000เอาโลนึงเนาะเลือกเบิ่งก่อนก็ได้ กุ้งมันใหม่ๆงาม
ได้กิน
ราคากันเอง
กุ้งมาใหม่บ่
จ้า
150,000เงินบาทนี่แนวใดเท่าใด
เงินบาทก็200ก็130,000 204 200เท่าใดวะ30 บาท 30 บาท สาม โอ๊ย 250 บาทบ่ บ่ฮอด 250
กุ้งงามอยู่พี่น้อง ได้เท่าใดได้ส่ำนี้นะ
ได้ ครึ่งโลเบาเลยเนาะ
แม่นเอาครึ่งโล
ได้
หมึกนี่แนวใด
มึกโลละ70,000
อ๋อ คนหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แฮ่งก็คนหลาย
บ่าวดาวก็กลับมาแต่ตลาดเลยพี่น้องเอ้ย หดทางไว้มันไงใส่เสื้อผ้าหัวตากย้ายอยู่หัวห้องห้ามหัวตากในเฮือนพี่น้องเอ้ยตากในเถียง เสื้อผ้าเพิ่น
ไอ้ทำงาน
ศพมอนก็ซักใหม่ ดำ กลับมาแล้ว มาเบิ่งคุณยายจัดให้ ขอบคุณคุณยายหลายเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อคุณยายเด้อสุขสันต์วันสงกรานต์ ได้หมู ได้กุ้ง กุ้งก็แช่น้ำเกลือไว้พุ่นนะ ได้หมึกคุณยายซื้อมาเฮ็ดเองเลย รอบนี้ แต่ว่าผักบุ้งก็สิเก็บมาในสวนผักบุ้งมีประหยัดไปอีก เด็กๆอยากกินหมูกระทะคุณยายจัดให้พี่น้องเอ้ย วุ้นเส้นอันนี้ผัก น้ำจิ้มก็ซื้อเอา โอ้เอาสีนี่มันจังบ่เผ็ดบ่ ย่างเกาหลีขวดสีแดงมันสิเผ็ด
มันเป็นอะไรที
เดี๋ยวคอยมาหั่นพี่น้องเอ้ยไปเก็บเอาผักก่อน เก็บผักบุ้งก่อน
เอาลูกก่อน
ทางนี้กันพอกลับมาก็นอนตื่นนะพี่น้องเอ้ยนั่นข้าวหนึ่ง จ้าเอ
อะดิงอะดิงอะสบายดีพี่น้อง
<laughs>
หามหามฟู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 
พี่แม่อยู่พี่ บักโม่พอมันซื้อมาป้าถึงหน่วยบักใหญ่เลยหน่วยเท่าได้เนาะอันนี้นะ ตัวพี่น้องเอ้ยบักโม่ เงินเรือจากซื้อหมูกระทะแหละก็เลยซื้อบักโม่แล้วก็ซื้อ น้ำ
หนาเท่าไหร่นี่
เคี้ยวแล้วก็น้ำเป๊ปซี่พี่น้องเอ้ย
ถึงแสน
50
มาคือแทน ป้าด
โม่มันเบิดเลย
อะลิงตึงตึง
มันเลยแพง
โอ้ยเรียมเรียมหน่วย
เขาเล่นน้ำทางมาได้จนเปียกพี่น้องประทายพี่น้องเบิ่งแน่
อะดิงดิงดิง
เขาโทรศัพท์ตายมันแห่งเนี่ย
เปียกหมดเลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เอาไปเอากระซ้ำก็ได้นะไปเก็บผักบุ้งปะ
อันนี้
ตัดเอาผักบุ้งตัด
อยู่ในนี่บ่มันจึงเยอะ
อยู่นั่นแหละแถวนั้น
ตึงตึง
พอต้องเปลี่ยนนะ
ลิงดิง ลิงดึงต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 ึงดึง ตึง
ไก่เต้นไอ้ไก่โอ้ย
ตึง
น้องมังกร
ตึงดึง
ไปสวนน้ำเราไปจักมาหาม
เออ
หามไปไปดอกมาหามยังหน่อยอยู่
เฮ้ปีหน้านี่บ่ได้คือกันนะครับ
พี่นานี่ยังเจอแจมน้ำเขาอยู่เขาไปนั่นแน่ เขาขี่รถใหญ่
ก็ขี่รถน้ำแน่สิ
เขาขี่รถใหญ่น้ำแน่เลยให้ไปเก็บผักบุ้ง
ทีมงานบ่มี ทีมงานบ่มีบ่
บ่ได้ดอกเขาอ่ะมันเต็มแล้วได้ขี้นอกบ่ได้ไปคือเก่า
กันเด้อ <laughs> น้องเนยกำลัง ลงไปเทียงผลพี่น้องเอ้ยพาแม่ก่อนข้าวหนึ่งจะขึ้นมาใหม่เจ้าจะกินปลาเฮาเด้อวะซะ
ถ้าว่ามาไว้เด้อ เออข้าสิมาเราให้เหลือดาวไปกินหยัง ก็ดิมันก็ดึงด่าง
เล่นบักดึกดังๆอยู่เที่ยงค่ะ มาแล้วจังไงนะ เขาหูอยู่ บอกว่าจะกินปลาเฮาเด้อแม่น้ำเด้อว่าซะ เจ้ากินปลาเฮานี่เจ้าโลดหวยกินเบิดได้ว่ะ ไปหาแม่เพิ่น เข้าสวนเก็บผักบุ้งพี่น้องเอ้ย อึ๊บ
อ่านใหญ่แค่ดอกไม้
มาตัดเอาแดดนี่ โอ้ยบักตึกพริกเขาจนแห้งคาต้นเลยเนาะ ปลูกทางหนังงามเลยของบุ้งพี่น้องตัดให้มันโป่งใหม่ เก็บผักบุ้ง
ตัดแล้วกระโปรงถึงงามกว่าเก่า
แม่น พริกตัว หน่อไม้ก็น่าใหญ่ว่าได้ มีหลายตูดอยู่
มันผมมันว่าอยู่มันใหญ่ขึ้นมาวิทย์ก่อน
สี่หามือได้แกงอยู่จ้ะ โอ้แหนงมัน
กำลังแกะวันนี้
กำลังเริ่มแตก มือนี้ก็ห่อนอบเอาคือเก่าไปหน่อย คนไปเที่ยวสงกรานต์หลายมาแล้วเนาะ มือนี้มือแรกมืออื่นอีก ถ้าเกษตรเท่ากำลังสิใหญ่ คุณยายก็ใจดีใจดีพี่น้องเลย ซื้อให้กินสงกรานต์เพื่อก็อยากทำบุญแน่เพิ่นว่า ซื้อให้เด็กๆกินผู้ใหญ่กินนะ กินนำกัน ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเด้อเลี้ยงหมูกระทะ พักกับบ่ได้ซื้อคุณยายประหยัดเงินไปอีก เลยเงินที่เหลือก็ซื้อบักโม ซื้อน้ำ คือว่าแหละคิดว่าอันตลาดเขาหยุดสำได้นี่เวลาผลยังขายอยู่เนาะคนละยังหลายอยู่
ยังเต็มอยู่เห็นกับคนเห็นกับลาด เฮ้ยมาใช้อะไรอย่าง คนมากรุงเทพเนาะมัน
ช่วง แมน
ซื้อนั่นซื้อนี่เรียกว่าปีใหม่
บัดนี้เพิ่น ได้ขายดีกว่าปกติเนาะ
คนพะเลาะอยู่ดุนดุน
ได้ขายดีเลยช่วงเทศกาล ตลาดในห้ามปิดเลยแม่ค้าเช้าขายนี่
พอปะ ดูเบิด
อีก มากินผักอีกจักหน่อย ทำอยู่กับย่า ย่ากับมืออื่นผู้ใดพี่น้องเอ้ยแกบอกพ่อปู่ออกมาจังสิ โพดพร้อมกันเลย ของทรงพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กับพังเบิ่งโทรถามอยู่บ่มาบ่ ร้านหน่อยเมื่อบ่ได้เด้มันแดด
บุญ
รถน้ำล้างอ่ะ
มีอย่างนะผักบกเนาะ
หลายคนก็ว่าประเภทนี้เดียวอันเดียวกันบ่จัดคืองานคือกันบ่สงกรานต์แม่นพี่น้องเอ้ยคือกันกับฝั่งไทยอันเดียวกันเลย จัด งานสงกรานต์คือกันเด่นคือกันเด่นน้ำเด่นคือกันเบิด พดพระ โอ้ยผิวกุดใหญ่ละพูนะ พู
เฮ้ย
กำลังสิขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย เจเนยผัดเจเนยไปแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง พูผิวโหงพะวงอยู่ นี่แหละ ไปกลับขึ้นเที่ยง กำลังกาเตรียมพี่น้องเลย
สวัสดีพี่น้องเตรียม
หั่นผัก กุ้งหมึกก็หั่นแล้วหมูก็หั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเออเฮ็ดเด้ เฮ็ดกับ ลูกชิ้นเอาออกมาเลยได้อยู่ตู้เย็น ลูกชิ้น บึกกับ บึกเป็นบึกด้วยบ่เนี่ยเรืออยู่ในหนึ่งบ่
น้อยหนึ่ง
เราเสร็จตามคุณครู เตรียมหมูกระทะ ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องพอกันคลิปหน้า ที่เข้ามารับชม บ๊ายบายลูกบ๊ายบายคลิปต้นก่อน